ก็สำหรับวันนี้นะครับทางตัวแทนสื่อแล้วก็ภาคประชาชนทั้งหมดนะครับสิบสองคนนะครับเป็นโจทก์นะครับเข้าร่วมกันยื่นฟ้องขอเพิกถอนข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินข้อที่ ยี่สิบเก้านะครับประเด็นสำคัญที่มาฟ้องกันในวันนี้ก็คือหนึ่งนะครับข้อกำหนดข้อที่ยี่สิบเก้านะครับซึ่งออกโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับกำหนดในลักษณะที่ว่าห้ามไม่ให้นำเข้านะครับข้อความที่อาจจะทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวนะครับซึ่งการกำหนดแบบนี้นะครับ ทางเรามองว่ามันขัดต่อหลักของกฎหมายอาญาเพราะกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับจะต้องมีความชัดเจนแน่นอนไม่คลุมเครือ นะครับหรือกำกวมนะครับแต่การกำหนดแบบนี้นะครับอาจจะทำให้ตีความได้ว่าแม้นำเข้าความจริงหมายความว่านำเสนอข่าวตามความเป็นจริงเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นความผิด ตามข้อกำหนดฉบับนี้และผิดพรกฉุกเฉินได้นะครับซึ่งการกำหนดไว้แบบนี้นะครับมันขัดต่อหลักความชัดเจนแน่นอนหลักไม่มีความผิดไม่มีกฎหมายไม่มีโทษตามกฎหมายอาญาแล้วก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับแล้วเรื่องที่สองเนี่ยนะครับก็คือโดยหลักแล้วนะครับสื่อมวลชนเนี่ยนะครับต้องมีเสรีภาพนะครับในการนำเสนอข่าวสารนะครับซึ่งเป็นเสรีภาพที่ได้รับรองไว้ตามรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสี่มาตราสามสิบห้า การจำกัดในลักษณะนี้นะครับเท่ากับเป็นการจำกัดเสรีภาพในการเสนอข่าว ด้วยความจริงอย่างตรงไปตรงมาดังนั้นแล้วข้อกำหนดข้อนี้จึงขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสี่ สามสิบห้าและมาตรา ยี่สิบหกด้วยนะครับประเด็นที่สองนะครับข้อกำหนดฉบับนี้นะครับ ให้อำนาจนะครับกสทช.สั่งให้ผู้ให้บริการทำการตรวจสอบ นะครับ ข้อมูลว่าใครที่กระทำความผิดแล้วก็ให้มีอำนาจนะครับทำการระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งการกำหนดลักษณะแบบนี้นะครับมีความไม่ชอบด้วยกฎหมายหลายประการ ประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับพรกฉุกเฉินเองมาตราเก้านะครับไม่ได้ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีนะครับสั่งให้ มีการระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตได้อันนี้ชัดเจนนะครับ ถ้าเรากลับไปเปิดดูมาตราเก้าพรกฉุกเฉินไม่ได้ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีไว้นะครับการออกในลักษณะนี้จึงเป็นการออกข้อกำหนดเกินกว่าที่กฎหมายให้อำนาจไว้นะครับซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญว่าผมถูกระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตผมจะถูกระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตไม่สามารถใช้เน็ตได้ในทุกแพลตฟอร์มเช่น Facebook YouTube Twitter ผมจะไม่สามารถใช้ได้เลย นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับขัดต่อรัฐธรรมนูญและประเด็นต่อมานะครับ การกำหนดลักษณะแบบนี้ที่ตัดอินเทอร์เน็ต ถือว่าเป็นการปิดกั้นการสื่อสารในอนาคตด้วยหมายความว่า โดยปกตินะครับก็คือถ้าผิดก็ลบเป็นรายข้อความไปแต่นี่ตัดเน็ตเลยเนี่ยหมายความว่าในอนาคตผมจะไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสารได้เลยซึ่งมันขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบหก อย่างชัดเจนนะครับเรื่องนี้จะเป็นการกำหนดที่ ไม่ได้สัดส่วนเป็นอย่างยิ่งนะครับประเด็นต่อมาก็คือว่าต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องนี้รัฐไม่มีความจำเป็นที่ต้องออกข้อกำหนดลักษณะแบบนี้ออกมาเพราะว่ารัฐสามารถนะครับที่จะใช้พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับในการดำเนินคดีสำหรับคนที่เผยแพร่ข่าวปลอมหรือข่าวที่บิดเบือนได้แล้วในกรณีที่รัฐเห็นว่ามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องลบข้อความเนี่ยนะครับก็สามารถใช้อำนาจตามมาตรา ยี่สิบ ในการยื่นคำร้องขอต่อศาลให้ศาลสั่งให้ลบข้อความได้ดังนั้นการออกข้อกำหนดแบบนี้มาจึงไม่มีความจำเป็นนะครับและข้อกำหนดตัวนี้ยังเขียนให้อำนาจกสทช.มีอำนาจเด็ดขาดโดยไม่ผ่านอำนาจศาลไม่ต้องให้ศาลตรวจสอบไม่ให้คู่ความอีกฝ่ายไปคัดค้านได้เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญเป็นอย่างยิ่งนะครับประเด็นวันนี้ก็ประมาณนี้ ที่สำคัญของวันนี้นะครับก็คือว่า โจทก์จะยื่นคำร้องขอให้ศาลนะครับคุ้มครองชั่วคราว และขอไต่สวนเป็นกรณีฉุกเฉินด้วยนะครับถ้าเกิดว่าศาล รับฟ้องนะครับแล้วก็มีคำสั่งให้ไต่สวนฉุกเฉินและถ้าเกิดศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับนั่นก็หมายความว่าข้อกำหนด นะครับข้อนี้อาจจะยังไม่สามารถใช้บังคับได้เปรียบเทียบกับกรณีที่เคยมีการยื่นของกลุ่มกปปสนะครับในช่วงปีห้าหก ห้าเจ็ด นะครับก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ ให้ทางโจทก์
The Matter นะคะรวมถึงหลาย สำนักนะคะรวมถึงสมาพันธ์สื่อเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็ม อ นะคะเหตุผลที่เราก็ร่วมกับทางภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนนะคะเพราะเราก็เห็นด้วยในแง่ของข้อกฎหมายที่ถูก กำหนดนะคะผ่านข้อกำหนดที่ ยี่สิบเก้า นะคะที่ในทางกฎหมายทางทนายเราได้อธิบายไปแล้วว่ามันมีการขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือว่าเป็นข้อกำหนดที่ ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรแต่ในแง่ของสื่อมวลชนหรือประชาชนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะคะเราก็อยู่ในทั้งสองสถานะที่ได้รับผลกระทบจากข้อกำหนดนี้นะคะ เอาแค่ในหน้าที่ของสื่อมวลชนก่อนนะคะดิฉันคิดว่าข้อกำหนดนี้มันก็ทำให้เหมือนกับสร้างความหวาดกลัวทั้งในหมู่ประชาชนรวมถึงสื่อมวลชน ที่สำคัญมันเป็นข้อกำหนดที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดสิทธิเสรีภาพการแสดงความเห็นของประชาชนและในฉันมองว่านี่คือข้อกำหนดที่ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ค่ะ ที่เห็นว่าเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเองที่ เราอาจมองว่าเขาออกมาในช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดรุนแรง เราพบเห็นประชาชนที่ต้องเสียชีวิตอยู่ในบ้าน เสียชีวิตอยู่ริมถนนหรือมีผู้คนจำนวนมากที่ร้องขอความช่วยเหลือในการเข้าถึงการรักษาจากประกันภัยจากรัฐ ข่าวเหล่านี้แน่นอนค่ะ มันพิสูจน์แล้วว่าเป็นข่าวที่ สลดหดหู่เศร้า แล้วก็เป็นข่าวที่มันน่ากลัว แต่มันน่ากลัวโดยสถานการณ์และข้อเท็จจริงนะคะ และเราในฐานะสื่อมวลชนดิฉันก็เชื่อมั่นว่าทุกคนที่มีหน้าที่สื่อมวลชนเวลาเราจะทำข่าวหรือรายงานข่าวอะไรในลักษณะนี้ เราต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเสียก่อนที่จะมีการรายงานข่าวเหล่านี้ และนอกเหนือไปจากหน้าที่ของสื่อมวลชนที่เรามองเห็นว่าในยามที่สถานการณ์ที่มีผู้คนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ร้องขอชีวิตของพวกเขาที่กำลังจะตายจากการไม่เข้าถึงระบบการรักษา นี่คือหน้าที่สื่อมวลชนที่ต้องรายงานข่าวเหล่านั้น เพื่อที่ให้พวกเขาหรือประชาชนจะได้เข้าถึงการรักษาช่วยรักษาชีวิตของพวกเขา นี่ต่างหากคือหน้าที่ที่สื่อมวลชนจะทำในสถานการณ์แบบนี้ และที่ผ่านมาสิ่งที่เราทำข่าวกัน ทุกคนก็ได้เห็นนะคะว่าเราก็ต่าง ทำข่าวโดยเสนออยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริง และที่สำคัญคือ ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เราเห็นคนที่จะต้องเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ อย่างในเคสของคุณยายที่ มีพี่น้องสามคนในซอยประชาสงเคราะห์หกที่ว่าต้องเสียชีวิตมาห้าหกวันโดยที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือข่าวเหล่านี้มันอาจจะสร้างความหวาดกลัวแต่ดิฉันเชื่อมั่นว่าเวลาเราไปทำข่าวเนี่ยเราก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือให้เขาให้เขาได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว นี่คือการทำหน้าที่นะคะเพื่อที่จะ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะยังไงก็ในฐานะที่เป็นคนทำข่าว แล้วก็เป็นประชาชนคนหนึ่งก็มองว่านะคะไม่ควรที่จะใช้กฎหมายเหล่านี้มาปิดกั้น การ แสดงความเห็นของประชาชนที่เขาต้องการส่งเสียงเพื่อที่จะรักษาชีวิตของเขาจากโรคระบาดที่ร้ายแรงนี้ และปิดกั้นการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนที่จะทำหน้าที่ในการ ช่วยรายงานข่าวในการช่วยเหลือชีวิตของเพื่อนมนุษย์นะนี่คือการปกป้องชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ
ไปที่สำนักงานกสทชเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเป็นปัญหาตามมาก็คือว่าเรื่องนี้นะครับตัวผู้ถูกกล่าวหานะครับว่ากระทำความผิดหรือจะถูกลบข้อมูลไม่มีอำนาจเข้าไปคัดค้านนะครับเดิมทีเนี่ยนะครับคดีลักษณะแบบนี้ต้องมีการยื่นขอต่อศาลตามพรบคอมนะครับผู้ถูกกล่าวหาก็สามารถไปต่อสู้คดีในชั้นศาลได้ว่า ข้อความเหล่านั้นผิดหรือไม่และต้องถูกลบหรือไม่นะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหรือคดีของ Voice ที วี ในปี หกสาม นะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ถูกกล่าวหาไม่มีสิทธิ์เลยนะครับถ้าเขากล่าวหาว่าผิดปุ๊บก็อาจจะถูกระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตทันทีซึ่งเป็นการตัดอำนาจศาลในการตรวจสอบอำนาจของฝ่ายบริหารครับ
ใช้กฎหมายกลั่นแกล้งสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ในแง่ของข้อกฎหมาย เราก็ มองว่าตัวข้อกฎหมายเนี่ยมันก็ออกมามันชัดเจนกำกวมนะคะอย่างที่ทนายบอกแต่ในแง่ของสื่อมวลชนเราว่าข้อข้อกำหนดที่มันออกมาเนี่ย ความจำเป็นนะคะจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นสถานการณ์มากกว่า
หรือถอยหลังก็ได้ครับจะด้านหลังจะได้ด้วย
ที่บอกว่า เราทางสมาคมได้มีพื้นที่ในการที่จะร้องขอความช่วยเหลือรักษาสิทธิของตัวเองมากกว่าที่จะสร้างความหวาดกลัวส่วนเรื่องว่าจะให้ ใช้เป็นช่องทางในการปิดกั้นการแสดงของสื่อมวลชนหรือไม่นะคะจะมองว่า
มาเอาไป
ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ที่จะดำเนินการแต่ในนามสื่อมวลชนทุกคนที่ทำหน้าที่นี้เราก็เรามั่นใจค่ะว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องและเราไม่หวาดกลัวต่อข้อกำหนดนี้ด้วยซ้ำจริงๆเราไม่ได้หวาดกลัวเลยแต่เราออกมาเพื่อจะร่วมกันปกป้องสิทธิของทุกคนมากกว่าเราอยากให้
เอาไป
บรรยากาศในการที่คนไปขอความช่วยเหลือจากใครแล้วไม่มีใครสนใจที่มาปิดกั้นไม่ให้สื่อนำเสนออีกอะแล้วเขาจะไปร้องขอความช่วยเหลือที่ไหนนะคะตรงนี้เรามองว่าเราไม่กลัวเลยนะคะก็จะใช้ตอนนี้มาเป็นเครื่องมือในการแก้เหงา
ถ้าสมมติวันนี้คำสั่ง
มีเสรีภาพของประชาชน
รู้เรื่องได้เลยครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเสรีภาพ ในการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ได้จำกัดเพียงแค่สื่อมวลชนเท่านั้นแล้วทุกวันนี้ผมคิดว่า คือประชาชนเองในบางครั้งก็ นำเสนอข่าวนะครับได้ได้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ควรมีพื้นที่ในการนำเสนอข่าวด้วยเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้เป็นสื่อมวลชนแต่ก็เป็นบุคคลที่สาธารณชนให้ความสนใจเขาก็ควรมีเสรีภาพในการนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาเหมือนกัน
ในทางตรงกันข้ามนะคะดิฉันมองว่าการที่ประชาชนใช้พื้นที่ของตนเองในการที่จะนำเสนอข่าวเรียกร้องว่าเออมีคนตายอยู่ลงไปตรวจนะเขาว่าเราต้องการความช่วยเหลือนะเราควรที่จะรีบเข้าไปตรวจสอบข้อมูลแล้วไปช่วยเหลือเขามากกว่ากับการที่จะไปปิดกั้นเขาไม่ให้เขานำเสนอข่าวนั้นค่ะ อาจจะมองในภาวะวิกฤตของสถานการณ์โรคระบาดการเผยแพร่ข่าวปลอมเป็นเรื่องที่ทำให้สังคมอาจจะเกิดความวุ่นวายก็จริงค่ะแต่ว่าเรามีวิธีการในการจัดการปัญหาเหล่านั้นได้แต่ไม่ใช่มาจัดการกับการร้องขอชีวิตจากประชาชนค่ะ